นี่บึกบึก ไปส่งพี่ตินเมื่อกี้ ได้อะไรมาครับ
ได้ปืนมา
ได้ปูนมาหน่อยดูติ โอ้มีเสียงด้วย ได้อะไรมาอีก โอ้ปืนฉีดน้ำ ไหนดูติปืนฉีดน้ำ วาย นี่มันเล่นยังไงอ่ะนี่ไหนบีบให้แม่ดูหน่อยดิ ไหนบีบให้แม่ดูหน่อย โอ้ปืนฉีดน้ำ ไหนไหนไหนดูติ แม่ก็ดูหน่อยเอาบีบบีบ วาย สวยจังเลย ให้แม่ก็ดูหน่อย อ้ายกินไม่ได้ลูก
บา บาเบตาดิปาเนมา
นี่นะคะน้องๆโอ้ชอบเล่นมากเลยตัวนี้
แม่กาได้บาเบตาดิปา
อันนี้กี่บาทแล้วเมื่อกี้ยี่สิบบาท นี่นะครับน้องๆ นี่นี่นี่บึก บึกชอบเล่นมากเลยตัวนี้ ซื้อหลายอันแล้วแต่ว่าหายหมดเลย ได้ปืนอีกปืน ไปส่งพี่ตินหน้าโรงเรียนได้ของเล่นด้วย นี่ปืน เอา เอายิงให้แม่ดูหน่อย โอ้ มีเสียงด้วย กี่บาทเนี่ยนี้กี่บาท
ตาบาด
สามบาทไอ้ยาถูกจัง
แล้วก็กระ
ไอ้ปืนฉีดน้ำนี้ปืนฉีดน้ำจิ๋วอันนี้จิ๋วไหนดูดิ โอ้จิ๋วจริงๆด้วย
ก็ได้ด้วย
น่ารักจังเลย อันใหญ่ไม่เล่นเล่นจิ๋ว เล่นอันจิ๋ว
ตาบาด
อันนี้แปดบาท เออ แปดบาทนะน้องๆ อันเล็กมากปืนฉีดน้ำ ปิ้ว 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 <laughs> ปิ้ว เอา เอายิงให้แม่ดูหน่อยดิ ยิงหน่อย
น้ำแม่
เออวันนี้พี่ตินไปโรงเรียน ก็ต้องเล่นคนเดียว นี่พี่ตินกับพี่เตยไปโรงเรียน บึกก็ต้องเล่นคนเดียว เล่นกับแม่เนาะ โอเคไหม โอเค
แล้วก็เป็นหนูจะมาไม่ได้แอกับพี่ตื่น
เออ ให้พี่เตยกลับจากโรงเรียนก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นซ่อนแอบกับพี่เตย โอเคไหม โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเร็ว
ครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย บ๊ายบาย